กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูทุกคนนะครับลั่นต่ออีกสักรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ
รั่นตัวอีกรอบนะ
ครับบรรยากาศหลังเวทีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official นะครับผม ยางน้ำดากต่อยๆของน้องไส้ ไป
ครับผม
ไปแล้วครับผม
เอาหมอลำไม่ต้องขึ้นแหมมันเป็นอย่าง
โอ้ ใช่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขึ้นฉากเดียวกันครับ พวกก็ลงฉากมาหันเพิ่นสิลั่นเพลงใหม่ บาดนี้ทีมงานเฮาก็สิไป เติมน้ำมันเครื่อง ทีมงานของเราจะไปเติมน้ำมันเครื่องก่อนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม เอาสปอนเซอร์มา ครับ สปอนเซอร์คือหยังคือพี่เปานี่เอง ฮะ โอ้นั่นนั่นเด
ผมมีสปอ้นเซอร์ดอกพี่ตาเหล่าขาวเหรอบ่
มา อ่า ครับผม อันเห็นลังเบียร์ลังหยังเนี่ยบ่แม่นบ่แม่นว่ากินเบียร์ได้พี่น้อง เอามาใส่เกือบครับผม
กินอีเลียนล่ะ ฮะ เราก็แล้วมาใส่
แม่นบ่ พี่ครับเพิ่นแจกลังเบียร์มา เต้นอ่าซ้อมซ้อมเต้น เดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งเอานะครับว่าเราเราซ้อมเต้นเพลงอะไรนะครับผม นี่ เซต A เซต A ใครอยู่เซต A ครับไปเด้อ อยู่นี่มีแต่เซต B นะครับผม อืมเพิ่นน่าจะแจกชุดอีกนะครับ
เปียกว่าเลยกองกองนี้เรื่องกองเปียกว่าเลย เปียกว่าเลยเนี่ย
อ่า นี่นะครับผม บรรยากาศเนาะพ่อแม่พี่น้องครับ ได้ถ่ายฮกก็ได้ถ่ายครับผมเพราะว่ามันก็ โอ้ยจักสิว่าจั่งใดบ่ค่อยมีเวลาเลยครับมื้อนี้มื้อนี้เวลาบ่มีเลย มีแต่ท่ารันเพลงท่าขึ้นฉาก หลายอย่างหลายสิ่งนะครับผมอยากให้งานมันออกมาดีที่สุดนะครับเพื่อที่สิ ให้พ่อแม่พี่น้องรับเบิ่งรับชมให้มันได้อรรถรสนะครับพวกเราทำงานแบบเต็มที่นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ฝากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับสำหรับท่านใดที่ กำลังเข้ามาเบิ่งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official นำแน่เด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ